YC ด้วยสเวตเตอร์คอกลม เสื้อสูทวันนี้เป็นสูท blazer หญิงค่ะพี่ ป้าย yellow ป้าย yellow หนูบอกเลยเน้นเน้น blazer พี่ขา ไม่ใช่งานสูทสั้น ไม่ใช่งานสูทแบบตีเกตเข้ารูปตัวเล็กนะ blazer เน้นๆเลย เดี๋ยววันนี้มาทำโปรให้นะคะไหมพรมแฟชั่นวันนี้จะเปิดเป็นรุ่น crop รุ่นสเวตเตอร์สวมหัวนะลูกค้า นะคะ แม่ก้อนยีนชายแม่ดูสีผ้าดิ แม่ดูสีผ้า ขายอยู่ลูกละ 2,200 บาท เช็คก่อนว่าเหลือกี่ลูกน้องปอโชว์ได้เลย 29B โอเค แม่ หนูปล่อยในไลฟ์วันนี้ ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะ เพราะว่าตัวเนี้ยหนูขายหน้าร้านอยู่ มีขายหน้าร้านมีลูกค้าวนเอาเรื่อยๆอยู่นะสำหรับตัวกางเกงยีน ผู้ชาย อันเนี้ยพี่สาว ทรงแบบผู้ชายสีเข้มงานฟอกงานแต่งขาดจะมีผสมด้วย ไปขายตัวละ50ตัวละ100ได้แม่ใครอยู่ตลาดคนทำงานช่าง นะคะ เน้นขายถูก เน้นขายไม่แพง 29B 20 กว่าลูกนะ หนูมี 23 ลูกได้แค่ไหนเอาแค่นั้น วันนี้ปกติหนูขายอยู่ลูกละ 2,200โอ้ยยีนชายทำราคายากเหมือนกันนะ ทำราคาลงยากเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติ 2,200 นี่ก็ถูกมากเลยแม่ เนี่ยแม่ไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ย งานปักๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นไซส์เอเชียด้วยเอว30 32 34 ประมาณนี้พี่ ขายอยู่ลูกละ 2,200 นะ โอเคไหมวันนี้ เก็บราคานี้นะคะ เก็บเลยนะ ยีนชาย 29B ป้ายบู 23 ลูก น้องพลอยให้ราคา 1,799 บาทพี่ขา40 กิโล 1799 ใครหูตาไวในไลฟ์ <laughs> รอดูรหัส CF เลยยีนผู้ชาย 40 โลค่ะพี่ เป็นรุ่นยีน งานจีนนะคะพี่ไม่ได้เน้นให้ลุ้นแบรนด์มากนะ ไม่ค่อยมีแบรนด์พี่จ๋าไม่ค่อยมีแบรนด์ แต่ว่าเขาเป็นยีนเนื้อใหม่ ลูกหนึ่งตีไว้สักประมาณ 60-70 ตัวค่ะ เพราะว่ายีนค่อนข้างเนื้อหนา ยีนค่อนข้างเนื้อหนาไม่ใช่งานยีนบางๆนะแม่ 1799
ปล่อยเลยนะ
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นหนูมีแค่ 23 ลูก ปกติหน้าร้านก็ขายอยู่นะแม่แต่ว่าแอบ <laughs> เอางานสวยมาปล่อยนะลูกค้าปล่อยเลยลูกรีวิวขอไม่ส่งฟรีนะแม่กอไก่29ค่ะ ก้อนที่โชว์นี้เลย ก้อนที่โชว์นี้เลยพี่เห็นทรงไหม พี่เห็นทรงปะทรงมันดีนะ ทรงแบบ feel วัยรุ่น ทรงขาไม่ใหญ่มาก ใส่ทำงานเลย 60-70 ตัวประมาณนี้ หนูลงร้านสุมหัวนะแม่ตัวละ80 บาทขายโคตรดีเลย นะคะออกไปเยอะมากแล้วลูกใหม่กอไก่30หนูขายอยู่ลูกละ 2,200 นี่ถูกมากเลยนะปกติลูกยีนชายงานเมกาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ ไม่มีเบอร์ที่เป็นราคานี้แน่นอน ไม่มีเบอร์ราคานี้แน่นอนเบอร์ A อยู่ประมาณ 6,000 กว่า นะคะเบอร์3เบอร์4ก็ไล่ลงมาประมาณ 49 39 อันเนี้ยวันนี้นะ น้องพลอยให้ราคา1799พี่ ยีนผู้ชาย 1,700นะคะ40 โล 1,700เอาไปขายไว้แบบติดร้าน นะคะได้ยีนชายเอาไว้ติดร้านเอาแบบถูกๆราคานี้เอาไปค่ะ นะคะลูกใหม่ก30ใครเห็นไลฟ์เก็บ ให้แค่ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะแม่ ไลฟ์หน้าน้องพลอยให้ไม่ได้ <laughs> ไลฟ์อื่นหลังบ้านเราไม่มีปล่อยราคานี้นะลูกค้า นะคะยีนผู้หญิงอ่ะพวกลิซ่าอยู่ประมาณ 70-80 ตัวนะคะยีนชายก็ให้ลดหลั่นจำนวนลงไปนะแม่เพราะว่าเขาจะค่อนข้างไซส์ใหญ่กว่า นะคะเอวกลางๆแม่เอวกลางๆไม่ต้องกลัวเอว big นะ28มี30 32 34ค่ะประมาณนี้ แม่เก็บอีกไหม 1,799ยีนชาย ยีนชายของจีนนะจ๊ะ ของจีนนะพี่เอาไว้ใส่แบบขายคนทำงานอะ ขายคนทำงาน ขายหนุ่ม โรงงานใส่ทำงานพี่เกงยีนขายาว มีอีกไหมมีอีกไหม นะคะก30มานะก30เอาลูกใหม่ไปเก็บเลยลูกรีวิวมีไหม กไก่29ลูกรีวิวลูกค้า หรือแบบพี่ๆคนไหนที่ขายกางเกงลิซ่าหรือกางเกงยีนหรืองานรวมยีนร้านยีนอยู่แล้วอยากได้ขยับเอวใหญ่ไปเอางานผู้ชายเลยแม่ ขยับเอาเอวใหญ่เล่นงานชายตัวนี้ได้เลย ไม่ค่อยเน้นลุ้นแบรนด์นะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เขา เน้นยีนเนื้อดีขึ้นมาหน่อยนะคะเนื้อดีกว่าเกรดบีทั่วไป นะจ๊ะลูกค้าจ๋าคลาสสีเลย โอเคนะ ในไลฟ์วันนี้ปล่อย1799จบไลฟ์ไม่มีปล่อยหลังบ้านนะแม่ จบไลฟ์ราคา 2,200 บาทปกติเลยนะลูกค้านะโอเคนะยีนชาย